สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซด์ก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับแต่ก่อนนี้พูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับทางพักยก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับเอาละครับเกมที่หยิบยกมาพูดคุยกันในค่ำคืนวันนี้นะครับสามคู่ครับคู่แรกครับในเวลาสองทุ่มครึ่งครับเป็นเกมฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับเป็นคู่สำคัญด้วยครับวันนี้ทางดอร์ทมุนด์นะครับทีมจ่าฝูงจะเปิดซิกแนลอิดูนาปาร์คครับบ้านของตัวเองต้อนรับการเยือนทีมอย่างไมล์ศูนย์ห้าทีมอันดับที่เก้าของตารางครับสำหรับความน่าสนใจในเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างดอร์ทมุนด์ต้องการสามแต้มสถานเดียวนะครับวันนี้เก็บสามแต้มได้พวกเขาจะคว้าแชมป์ครั้งแรกทันทีนะครับในรอบสิบสองปีนะครับก็เป็นแรงจูงใจที่สำคัญของดอร์ทมุนด์ในเกมค่ำคืนวันนี้เลยครับผลงานโดยรวมช่วงหลังครับทีมอย่างดอร์ทมุนด์นี้ก็ถือว่าดีด้วยครับเพราะว่าห้าเกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการดอร์ทมุนด์ชนะคู่แข่งไปสี่เสมอไปหนึ่งไม่แพ้กับใครนะครับฟอร์มโดยรวมถือว่าดีเลยทีเดียวครับแต่ความโหดที่สุดของดอร์ทมุนด์ชุดนี้นะครับอยู่ตรงที่สถิติในการเล่นที่บ้านของตัวเองเลยครับที่ซิกแนลอิดูนาพาร์คสิบสองเกมหลังสุดเล่นในบ้านตัวเองครับชนะคู่แข่งรวดทั้งสิบสองนัดนะครับสถิติโคตรโหดเลยครับแล้วก็ผลงานโดยรวมช่วงหลังในเรื่องการยิงประตูในห้าเกมหลังสุดครับยิงประตูใส่คู่แข่งไปสิบเก้าลูกเสียกับคู่แข่งเพียงแค่สามลูกเท่านั้นนะครับดีทั้งเกมรุกดีทั้งเกมรับนะครับวันนี้จะนำทัพนะครับโดยนักเตะอย่างเซบาสเตียนฮันแลครับดอนเยลมาเล่นนะครับยูเลียนบลันต์แมตต์ฮุมเมลราเฟลเกเรโรครับก็จะเป็นนักเตะแกนหลักในค่ำคืนวันนี้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างไมล์ศูนย์ห้าซึ่งผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้อย่างห่วยครับแพ้รวดมาสี่เกมติดต่อกันไม่มีอะไรให้พวกเขาต้องลุ้นแล้วนะครับดังนั้นเกมนี้แรงจูงใจอยู่ที่ทางทีมอย่างดอร์ทมุนด์เลยครับเชื่อว่าเล่นในบ้านเกมนี้ดอร์ทมุนด์เน้นแน่นอนแล้วก็น่าจะชนะและจะเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปครับคู่นี้เชียร์ทีมอย่างดอร์ทมุนด์ไปได้เลยนะครับ บุนเดสลีกาเยอรมันเหมือนกันนะครับคู่ที่สองครับเชียร์ทีมอย่างยูเนียนเบอร์ลินไปได้เลยนะครับวันนี้จะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างแวร์เดอร์เบรเมนทีมอันดับที่สิบสองของตารางครับสำหรับคู่นี้นะครับความน่าสนใจครับทีมอย่างยูเนียนเบอร์ลินครับผลงานโดยรวมช่วงหลังอาจจะไม่ค่อยดีก็จริงครับสี่เกมหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งเกมเดียวเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าย้อนกลับไปดูสถิติในการเล่นเกมบุนเดสลีกาเยอรมันในบ้านตัวเองครับพวกเขาในสถิติยอดเยี่ยมมากๆครับไม่แพ้ในลีกมา ยี่สิบสอง เกมติดต่อกันในบ้านตัวเองครับเล่นในบ้านไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับวันนี้นะครับนักเตะตัวหลักๆจะนำทัพโดยทางเควินเบเรนนะครับมีเชโรโรเบเกอร์นะครับแล้วก็รานี่เคดิล่าจะเป็นสามประสานในเกมรุกวันนี้เปิดบ้านนะครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างแวร์เดอร์เบรเมนซึ่งสี่เกมหลังสุดครับไม่ชนะใครมาครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามครับเกมนี้ไม่มีอะไรให้ต้องลุ้นแล้วด้วยนะครับก็เชื่อว่าแรงจูงใจน่าจะอยู่ที่ทีมอย่างเจ้าบ้านเลยครับอย่างยูเนียนเบอร์ลินต้องการสามแต้มในวันนี้เพื่อไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับถ้าสามารถทำได้พวกเขาก็จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทันทีครับดังนั้นเกมนี้นะครับสถิติในบ้านนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมด้วยครับคู่นี้เชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างยูเนียนเบอร์ลินไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับโยกไปดูเกมฟุตบอลเซเรียอาของอิตาลีกันบ้างนะครับคู่ที่จะเตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับก็วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอย่างอตาลันตาทีมอันดับที่ห้าของตารางครับสำหรับทีมอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้โหดสุดๆครับสิบเกมหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งไปเก้าแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับและเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งคว้าแชมป์ฟุตบอลโคปาอิตาเลียมานะครับด้วยการเอาชนะทีมอย่างฟิออเรนติน่าไปสองประตู ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับในรอบชิงชนะเลิศครับวันนี้ตัวหลักๆครับสามารถลงเล่นกันได้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลาตาโรมาร์ติเนสครับโรเมลูลูกากูนะครับนิโคโลบาเลโอล่านะครับมาเซโลโบรโซวิชนะครับฮาคานชาโนลูนะครับมีดุมฟรีเกมรับอย่างมาเตโอ เกมรับนะครับอย่างมาเตโอดาเมียนนะครับฟรานเชสโกไอแชบี้สเตฟานเดอร์ฟลายครับสามารถลงเล่นกันได้หมดเลยครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนทีมอตาลันตาทีมอันดับที่ห้าของตารางครับซึ่งผลงานโดยรวมช่วงหลังไม่ดีครับสามเกมหลังสุดในการลงเล่นแพ้คู่แข่งไปถึงสองเกมด้วยกันนะครับส่วนสถิติในการออกไปเยือนครับสามเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครับดังนั้นดูจากฟอร์มการเล่นโดยรวมช่วงหลังอินเตอร์ตอนนี้กำลังแข็งแกร่งมากๆวันนี้ต้องการสามแต้มด้วยนะครับในการการันตีไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับทีมอย่างอินเตอร์มิลานเล่นในบ้านน่าจะชนะอตาลันตาไปได้ไม่ยากหรอกครับคู่นี้เชียร์อินเตอร์ไปได้เลยนะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับสองทุ่มครึ่งมีสองคู่ครับให้เชียร์ทีมอย่างดอร์ทมุนด์และยูเนียนเบอร์ลินครับส่วนในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเชียร์งูใหญ่อินเตอร์มิลานไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ